ผู้ใด มาทิ้งขยะบ่ทิ้งใส่ถังขยะเนาะ นี่ ลอยน้ำหนามมาองลงองลงเลยไหม ไอ้ทองหยอดไอ้ทองหยอดมาใส่น้ำหวานเก็บขยะนี่แล้วผู้ใดถิ่มมานี่นะ ไอ้ทองหยอดน้ำหวานหนาวหนาวให้น้ำหวานนอนอิงเลยนะจ้า อกไอ้ทองหยอดน่ะอุ่น อุ่นน้ำหวานหนาวครับน้ำหวานขอนอนขอหลับจักคราวด้วยจ้าไอ้ทองหยอด น้ำหวานหนาวคักอีหลี หลับจักตื่นคือสิมีแฮง ตื่นขึ้นแล้วก็มีแฮงอีหลี โอ้ยตื่นขึ้นมาแล้วน้ำหวานก็สิเล่นก่อนเล่นออกกำลังกายเล่นกับไอ้ทองหยอดนี่ล่ะเนาะไอ้ทองหยอดนะให้น้ำหวานเล่นนำแน่
น้ำหวานอยู่เฉยๆได้ไหม ทำไมกระโดดโลดเต้นล่ะ พี่ทองหยอดรำคาญนะ รำคาญจริงๆเลยรำคาญน้ำหวานจริงๆเลย
บ่ต้องมารำคาญน้ำหวานดอกไอ้ทองหยอดน้ำหวานเล่นซ้ำนี่บ่ได้บ่อย่ามาให้ให้น้ำหวานเด้น้ำหวานพ้องคุณยายเด้คุณยายเจ้าขาคุณยายเจ้าขา คุณยายเจ้าขา คุณยาย